วินาทีหาดูยาก เต๋าสมชายเจอนัทมีเรียอีกครั้ง โผเข้ากอดทันทีที่เจอหน้าอดีตภรรยา วินาทีหาดูยาก เต๋าสมชายเจอนัทมีเรียดีใจที่เจอกันอีกครั้ง ไม่แน่จริงไม่มาหรอกถึงได้ชื่อว่าสมชายตลอด ดีใจนะที่ได้เจอคุณเต๋านัทสวมกอดมิตรภาพสวยงามร่วมงานครั้งประวัติศาสตร์รวมตัวยุค 90 กันอย่างอบอุ่น เต๋าสมชายโพสต์ล่าสุดคลิปสวมกอดนัทมีเรียพร้อมบรรยากาศเพื่อนศิลปินร่วมยุคต่างค่ายมาร่วมซ้อมคอนเสิร์ตกันอย่างคึกคักพร้อมแคปชั่นถึงนัทมีเรียและเพื่อนๆว่า ดีใจนะที่เราได้เจอคุณและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ บนเวทีอันยิ่งใหญ่ด้วยกัน #แกรมมี่ RS Concert #90 Versary #ข้ามยุคมาเต้น #ไทยประกันชีวิต #ไม่แน่จริงไม่มาหรอก #ถึงได้ชื่อสมชายตลอด โดยสาวนัทก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า เช่นกันค่ะ ขณะที่คอมเมนต์เข้ามารัวๆถึงเต๋าและนัทกับมิตรภาพอันดีงาม อาทิมิตรภาพของคนเคยเป็นคู่ชีวิตและสามารถเป็นเพื่อนกันได้ มิตรภาพที่เคยงดงาม เชื่อว่าคอนนี้เกินครึ่งไปดูเต๋านัทชอบช็อตที่คุณเต๋ากอดคุณนัทเขาเรียกว่ามิตรภาพที่งดงามเป็นต้น